สวัสดีครับ ผมนายโชคชัย หนูจิตร รหัสนักศึกษา 67033301003 วันนี้ผมจะออกมานำเสนองานในรายวิชาเศรษฐกิจสังคม การเมืองในอาเซียน รหัสวิชา PAD 3406 ในหัวข้อเรื่องบทบาทของจีนในลุ่มน้ำโขง เชิญรับชมรับฟังได้แล้วครับสำหรับวันนี้ประเด็นสำคัญในการนำเสนอ มีดังนี้ บทที่ 1 บทนำ ความสำคัญและบริบทปัญหาในลุ่มน้ำโขง บทที่ 2 ทฤษฎี แนวคิดภูมิศาสตร์ และความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ บทที่ 3 บทบาทจีน ยุทธศาสตร์การเมือง และเศรษฐกิจเชิงรุก บทที่ 4 ผลกระทบ การวิเคราะห์ มิติ สิ่งแวดล้อม และสังคม บทที่ 5 บทสรุป อภิปรายผล และข้อเสนอแนะเชิงนโยบาย ความเป็นมาและบริบทปัญหาก่อนทศวรรษ 1990 การใช้ประโยชน์ยังเป็นรูปแบบดั้งเดิม ประมงพื้นบ้านและไม่มีบทบาทของจีนที่ชัดเจน ปัจจุบันจีนเริ่มแผนพัฒนาเศรษฐกิจ เร่งรัด สร้างเขื่อนขนาดใหญ่บนแม่น้ำหลานซาง กระทบต่อปริมาณน้ำ ปลายน้ำ บทนำ แม่น้ำโขง สายเลือดแห่งภูมิภาค แม่น้ำโขง คือแหล่งทรัพยากรธรรมชาติที่สำคัญที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ยาวกว่า 4,350 กิโลเมตร ไหลผ่าน 6 ประเทศ ได้แก่ จีนเป็นต้นน้ำ เมียนมา ลาว ไทย กัมพูชา และเวียดนาม เป็นแหล่งโปรตีน และน้ำหล่อเลี้ยงชีวิตประชากรกว่า 60 ล้านคน ปัจจุบันกลายเป็นพื้นที่ภูมิรัฐศาสตร์ที่มหาอำนาจอย่างจีนเข้ามามีบทบาทสูงสุด วัตถุประสงค์ และขอบเขตรายงาน ศึกษาบทบาท วิเคราะห์บทบาทจีน ในมิติการเมือง เศรษฐกิจ และสิ่งแวดล้อมอย่างรอบด้าน วิเคราะห์ผลกระทบ สำรวจผลกระทบที่รัฐปลายน้ำได้รับจากการพัฒนาของรัฐต้นน้ำ เสนอแนะ เสนอแนวทางจัดการทรัพยากรน้ำที่ยั่งยืน และเป็นธรรมต่อทุกฝ่าย ขอบเขตการศึกษาครอบคลุมเหตุการณ์ตั้งแต่ทศวรรษ 1990 จนถึงปีปัจจุบันคือ ปีพ.ศ.
2568 ในบริบทความสัมพันธ์อาเซียนจีนสำหรับบทที่ 2 แนวคิดและทฤษฎี ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ในการทำความเข้าใจพฤติกรรมของจีนนั้น เราสามารถมองผ่าน 3 เลนทฤษฎีหลักดังนี้ สัจจนิยม เน้นอำนาจ และผลประโยชน์ของรัฐเป็นสำคัญ เสรีนิยม เน้นความร่วมมือ และองค์กรระหว่างประเทศ โครงสร้างนิยม เน้นวัฒนธรรม และอัตลักษณ์ หรือซอฟต์พาวเวอร์สำหรับทฤษฎีสัจจนิยม หรือเกมแห่งอำนาจ หัวใจหลัก รัฐมหาอำนาจ มักแสวงหาความมั่นคง และอำนาจ เพื่อความอยู่รอด จีนใช้อำนาจเชิงกายภาพ เขื่อนและเทคโนโลยี เพื่อควบคุมทรัพยากรน้ำ ต้นน้ำ การกักน้ำเปรียบเสมือน การเดินหมากในเกม กระดานภูมิรัฐศาสตร์ เพื่อกดดันรัฐปลายน้ำ ความมั่นคงของจีนมาจากการที่สามารถควบคุมก๊อกน้ำของอาเซียนได้อย่างเด็ดขาดสำหรับสัจจนิยม ภูมิรัฐศาสตร์ และการขยายอิทธิพล ในมุมมองของสัจจานิยม แม่น้ำโขง คือพื้นที่ยุทธศาสตร์ที่ใช้ในการกระจายอิทธิพล ลงสู่ทิศใต้ การสร้างความได้เปรียบ เชิงโครงสร้าง การทำให้รัฐปลายน้ำเกิดความพึ่งพา dependency เพื่อสกัดกั้นอิทธิพลของมหาอำนาจฝ่ายตะวันตก หรือสหรัฐ ในลุ่มน้ำโขง สรุปก็คือ จีนทำเพื่อรักษาความมั่นคงของตนเองเป็นลำดับแรกสำหรับเสรีนิยม หรือความร่วมมือนั้น ในทางตรงกันข้าม เสรีนิยมมองว่าความร่วมมือคือทางออก การจัดตั้งกลไก LMC เพื่อเป็นเวทีหารือ การแบ่งปันข้อมูล อุทกวิทยา เชื่อว่าการพึ่งพาอาศัยกันทางเศรษฐกิจ จะลดโอกาสการเกิดสงครามและความขัดแย้งสำหรับในบทที่ 3 บทบาททางการเมืองและการทูตของจีน กลไก LMC เริ่มปี 2559 จีนใช้เป็นเครื่องมือหลักในการดึงรัฐบาลในอาเซียนเข้ามาเป็นพันธมิตร ผู้นำเพื่อกำหนดวาระการพัฒนาที่จีนเป็นศูนย์กลาง เป็นการสร้างกรอบความร่วมมือคู่ขนาน เพื่อคานอำนาจกับ MRC ที่มีตะวันตกหนุนหลัง เหมืองแร่ rare earth คืออะไร Rare earth mining Rare earth element REEs คือกลุ่มแร่ธาตุโลหะ 17 ชนิด เช่น นีโอดิเมียม ดิสโพรเซียม แลนทานัม ซีเรียม ไม่ได้หายากจริง แต่กระจายตัวต่ำ ไม่รวมกันเป็นก้อนใหญ่ แยกยาก กระบวนการสกัดสกปรกและเป็นพิษ ใช้ทำอะไร สำหรับแร่ธาตุ rare earth คือหัวใจของเทคโนโลยีสมัยใหม่ แม่เหล็กแรงสูง รถ EV กังหันลม แบตเตอรี่ โทรศัพท์มือถือ อาวุธนำวิถี ดาวเทียม AI เซมิคอนดักเตอร์ กรีนเทค จึงถูกเรียกว่าวิตามินของเศรษฐกิจโลกยุคใหม่ ทำไมถึงเรียกว่า rare earth ทั้งที่หาไม่ยาก คำว่า rare มาจากยุโรปศตวรรษที่ 18 ถึง 19 พบยากในเชิงพาณิชย์ แยกยาก ต้องใช้เคมีขั้นสูง มักปะปนกับกัมมันตรังสี โทเรียม ยูเรเนียม ความหายากคือ หายากต่อการทำกำไร โดยไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม จุดกำเนิดอุตสาหกรรม rare earth ของโลก ระยะที่ 1 สหรัฐเป็นผู้นำก่อนปี 1990 เหมืองเมาเทนพาส รัฐแคลิฟอร์เนีย แต่ต้นทุนสูง บวกกฎหมายสิ่งแวดล้อมเข้ม ระยะที่ 2 จีนก้าวขึ้นมา ปี 1990 เป็นต้นมา จีนเปิดเหมืองจำนวนมาก ค่าแรงต่ำ กฎหมายสิ่งแวดล้อมหย่อน รัฐหนุนอุตสาหกรรมหนัก คำพูดดังของเติ้งเสี่ยวผิง ตะวันออกกลางมีน้ำมัน จีนมี rare earth จีนกับอำนาจ rare earth โลก ปัจจุบันโดยภาพรวม จีนผลิต 60-70% ของโลก แปรรูป 85-90% ของโลก คุมห่วงโซ่ตั้งแต่เหมือง แยก แปรรูป โรงงาน นี่คืออำนาจเชิงโครงสร้างไม่ใช่แค่ขายแร่ แต่คุมคอขวด เทคโนโลยีโลก ทำไมจีนย้ายเหมืองสกปรกออกนอกประเทศ เมื่อจีนเข้มงวดสิ่งแวดล้อมมากขึ้น ประชาชนต่อต้านมลพิษ ต้องการภาพจีนสีเขียว ทางออกคือ ย้ายการขุดที่สกปรกไปประเทศเพื่อนบ้าน ประเทศเป้าหมาย นั่นก็คือ ลาว เมียนมา กัมพูชา บางส่วนในเวียดนาม รูปแบบเหมือง rare earth แบบลุ่มน้ำโขง ปัญหาหลัก เทคนิคที่ใช้มาก นั่นก็คือการเจาะดิน ฉีดสารเคมี และอื่นๆอีกมากมาย ละลายแร่ให้ไหลออกมากับน้ำ ผลลัพธ์ น้ำใต้ดินปนเปื้อน สารพิษไหลลงแม่น้ำ ดินเสื่อมถาวร ฟื้นฟูแทบไม่ได้ ทำไมลาว เมียนมากลายเป็นจุดร้อน ปัจจัยร่วม รัฐอ่อนแอ การคอร์รัปชัน ต้องการเงินตราต่างประเทศ การกำกับดูแลต่ำ พื้นที่ห่างไกล สื่อเข้าไม่ถึง บริษัทที่ขุด บริษัทจีน บริษัทลูก หรือบริษัทท้องถิ่น ที่มีทุนจีนหนุนหลัง มลพิษเชิงระบบคืออะไร ไม่ใช่แค่เหมืองเดียว แต่คือหลายร้อยเหมือง หลายลุ่มน้ำย่อย เชื่อมต่อแม่น้ำโขงสายหลัก ผลคือปนเปื้อนข้ามพรมแดน ไทย กัมพูชา เวียดนามรับผล ไม่มีใครรับผิดชอบตรงๆ นี่จึงเป็นเหตุผลที่สื่อเรียกว่าวิกฤตมลพิษ rare earth ลุ่มน้ำโขงทำไมโลกจ้องตาไม่กระพริบ เพราะประเด็นนี้เชื่อม 5 เรื่องใหญ่พร้อมกันนั่นก็คือ สิ่งแวดล้อม เทคโนโลยีอนาคต ภูมิศาสตร์จีนสหรัฐ ความมั่นคงทรัพยากรน้ำ สิทธิชุมชนชาติพันธุ์ เป็นจุดตัดของโลกาภิวัตน์ความเปราะบางท้องถิ่น สรุปง่ายๆสำหรับ rare earth ไม่ใช่แค่แร่ แต่มันคืออำนาจ power เทคโนโลยี ต้นทุน ที่คนชายขอบต้องจ่ายแทนโลก การระบาดของเหมืองแร่เอิร์ธและมลพิษเชิงระบบ ข่าวนี้ถูกจับตามองทั่วภูมิภาค เพราะเป็นปัญหาใหม่ และเร่งด่วนเชิงสิ่งแวดล้อม นักวิจัยพบเหมือง rare earth และแร่หลายชนิด ในลาวเพิ่มขึ้นหลายสิบแห่ง ส่งผลกระทบต่อลุ่มน้ำโขง และคุณภาพน้ำอย่างรุนแรง โดยเฉพาะในพื้นที่ป่าคุ้มครอง และลำห้วยสาขา องค์กรด้านสิ่งแวดล้อม ระบุว่ามีเหมืองกว่า 2,400 แห่งกระจายข้ามลำน้ำ รวมถึงกิจกรรมขุดเจาะและแปรรูปที่ไม่ได้ควบคุมอย่างเพียงพอทำให้สารพิษไหลลงสู่ระบบน้ำ ข่าวยังสื่อว่าบางบริษัทจีนยังคงดำเนินการขยายเหมือง แม้มีเสียงคัดค้านจากองค์กรสิทธิมนุษยชนท้องถิ่น การร่วมปฏิบัติ การลาดตระเวนลำน้ำจีนกับเพื่อนบ้าน การเพิ่มความร่วมมือตามแม่น้ำโขง จีน ลาว เมียนมา ไทย ได้รับความสนใจเป็นข่าวใหญ่ เพราะเกี่ยวกับความมั่นคงในพื้นที่จริง การประชุมที่มุ่งขยาย การลาดตระเวนร่วมต่อต้านการลักลอบข้ามพรมแดน เช่น การค้ายาเสพติด และการละเมิดชายแดน ถือเป็นการขยายบทบาทของจีนในมิติ ความมั่นคงภาคพื้น มากกว่าภาพโครงสร้าง ประเด็นนี้ถูกถกเถียงไม่ใช่แค่เรื่องผลประโยชน์จีน แต่การนำจีนเข้ามาช่วยควบคุมชายแดน และอาชญากรรมอาจเปลี่ยนพลวัตความสัมพันธ์ภูมิภาค บทบาทของจีนในกิจกรรมทางเศรษฐกิจบนแม่น้ำแม้จะไม่ใช่ข่าวปะทุ แต่ส่วนนี้มีคนติดตามมาก เพราะเป็นแนวโน้มเศรษฐกิจจริงของภูมิภาค การขนส่งสินค้า และปริมาณการค้าบนแม่น้ำล้านช้าง โขงเติบโตสูงมากสำหรับในปีนี้จีนขยายบทบาท เชื่อมต่อการค้าแม่น้ำกับยูนนานส่งผลต่อเศรษฐกิจของประเทศในลุ่มน้ำทั้งฝ่ายที่มองเป็นโอกาสทางการค้า และฝ่ายที่คำนึงถึง การบริหารการจัดการทรัพยากรน้ำและผลกระทบต่อชุมชน การจัดการน้ำและผลกระทบอุทกภัย ภัยแล้ง ระดับปฏิบัติการทวิภาคี ปีนี้มีข่าวว่า รัฐมนตรีกระทรวงน้ำของจีนได้ลงพื้นที่ในไทย เพื่อหารือการแก้ปัญหาอุทกภัย และระดับน้ำในโขง แม้จะดูเป็นความร่วมมือเชิงปฏิบัติ แต่ก็มีเสียงเรียกร้องให้ของเขื่อนจีนต่อคนท้ายน้ำต้องโปร่งใส สำหรับบทบาทเศรษฐกิจนั้น หรือ BRI และรถไฟจีนลาว BRI เป็นการเชื่อมโยงโครงสร้างพื้นฐานทั่วภูมิภาค รถไฟจีนลาว เป็นสัญลักษณ์ความสำเร็จเชื่อมโยงคุนหมิง สู่เวียงจันทน์ยาว 414 กิโลเมตร เปลี่ยนลาวจากแลนด์ล็อกเป็นแลนด์ลิงก์แต่เกิดคำถามเรื่องกับดักหนี้ที่ลาวต้องแบกรับสำหรับบทบาทพลังงานเขื่อนบนแม่น้ำหลานซาง จีนสร้างเขื่อนขนาดใหญ่ 11 แห่ง บนแม่น้ำหลานซาง หรือโขงตอนบน เช่น เขื่อนเสี่ยววาน และเขื่อนนัวจาตู้ เพื่อผลิตไฟฟ้า ส่งไปยังเขตอุตสาหกรรมฝั่งตะวันออกของจีนทำให้จีนกลายเป็นผู้คุมก๊อกน้ำที่สามารถปล่อยหรือกักน้ำได้ตามใจ นโยบายพลังงานสำหรับในบทที่ 4 เป็นผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมและนิเวศ การบริหารจัดการน้ำของจีน ก่อให้เกิดผลกระทบที่รุนแรงในปลายน้ำ น้ำขึ้นลงผิดปกติ น้ำไม่ไหลตามฤดูกาลทำให้นกไม่สามารถวางไข่ริมตลิ่งได้ วิกฤตแม่น้ำโขงสีฟ้า แม่น้ำใสเกินไป เพราะขาดตะกอนดินขาดความอุดมสมบูรณ์ ภัยแล้งรุนแรง ส่งผลต่อความมั่นคงอาหารและการเกษตร ความหลากหลายทางชีวภาพที่เสื่อมถอย แม่น้ำโขงมีปลามากกว่า 1,200 ชนิด แต่จำนวนลดลงอย่างน่าตกใจ ปลาบึก สัตว์น้ำหายาก เสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ เนื่องจากเขื่อนกั้นทางอพยพ ผลกระทบต่อชุมชน ชาวประมงพื้นบ้าน จับปลาได้น้อยลง ส่งผลต่อโปรตีน และรายได้หลักของครัวเรือนสำหรับวิกฤตเกษตรกรรม ปากแม่น้ำเวียดนาม ที่เวียดนาม ซึ่งเป็นอู่ข้าวอู่น้ำของโลกกำลังเผชิญภัยคุกคาม น้ำเค็มลุกลาน แรงดำน้ำจืด จากต้นน้ำไม่พอทำให้น้ำทะเลไหลย้อน เข้าท่วมนาข้าว ดินเค็มปลูกพืชไม่ได้ทำให้เกิดผลทางการเกษตรลดลงอย่างมหาศาล เกษตรกรนับล้านคน ต้องสูญเสียอาชีพ ภูมิศาสตร์ สนามรบระหว่างมหาอำนาจ ลุ่มน้ำโขง ไม่ได้มีแค่จีน แต่ยังเป็นที่สนใจของสหรัฐอเมริกาและญี่ปุ่นสำหรับสหรัฐเข้ามาคานอำนาจ เพื่อปกป้องรัฐปลายน้ำ การใช้ประเด็นสิ่งแวดล้อมเป็นเครื่องมือทางการเมือง เพื่อโจมตีเขื่อนของจีน ประเทศอาเซียนต้องเลือกจุดยืน ท่ามกลางการแข่งขันของมหาอำนาจสำหรับบทที่ 5 บทสรุปและอภิปราย บทบาทของจีนในลุ่มน้ำโขง มีลักษณะสองหน้า ในแง่บวกนำมาซึ่งความเจริญทางเศรษฐกิจ การคมนาคมและเทคโนโลยีพลังงาน ในแง่ลบ ทำลายระบบนิเวศ สร้างความเหลื่อมล้ำทางอธิปไตย ทรัพยากร และสร้างภาระหนี้สิน หัวใจสำคัญคือการสร้างสมดุลระหว่างการพัฒนาและการอนุรักษ์สำหรับข้อเสนอแนะ เชิงนโยบายเพื่อความยั่งยืน แบ่งปันข้อมูลโปร่งใส จีนต้องเปิดเผยข้อมูล การระบายน้ำตลอดทั้งปี อาเซียนต้องเป็นเอกภาพ รวมพลังเจรจาต่อรองในฐานะกลุ่มก้อน ไม่ใช่แยกคุย ทวิภาคี เสริมบทบาท MRC ทำให้เป็นองค์กรที่มีอำนาจตรวจสอบเขื่อนจีนได้อย่างแท้จริงสำหรับการนำเสนอก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม และรับฟังการนำเสนอ ขอบคุณครับ